เริ่มจากธุรกิจของครอบครัวค่ะ คุณพ่อเป็น เป็น อาจารย์สอนทอผ้าออกแบบทอผ้า เข้ามาเป็นคนจีนเข้ามารับราชการในประเทศไทย นะคะก็ออกไปสอนทอผ้าเรื่อยๆไปค่ะ แล้วก็ทำธุรกิจผ้า มา ตั้งแต่เล็กๆแล้วก็ก็มองเห็นว่าที่บ้านทำอย่างนี้อะไรมันคงเป็นความเคยชินค่ะเป็นความเคยชินว่าเราเห็นผ้ามาตั้งแต่เล็กๆแล้วคุณพ่อก็พูดเรื่องทอผ้าให้ฟัง
อืม ครับ
แล้วก็คิดว่า เหมือนเราคุ้นเคยแล้วเราก็เก่งทางผ้า
ครับ
นะคะแล้วก็ เห็นว่าเศษผ้าเนี่ยมีประโยชน์เพราะที่บ้านขายผ้าเป็นร้านขาย
อืม
ผ้ารุ่นแรกๆของเชียงใหม่เป็นร้านขายของที่ระลึก
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าค่ะชื่อบัวผัดเป็นชื่อของคุณแม่ค่ะ
อืม
ตอนแรกก็ทำ หลายอย่างค่ะแต่เป็นของใช้ในบ้านแต่ที่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนทำส่งออกเสื้อผ้า นะคะและ ตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่แต่งตัว เราก็ทำเสื้อผ้าแล้วก็ทำรู้สึกว่าทำได้ไม่ดี
อืม
แล้วก็ไปมีวันหนึ่งไปนั่งเฝ้าเพื่อนเพื่อนเขาทำเสื้อผ้าแล้วเขาแต่งตัวเก่งมากเลย ก็เห็นเขาวิธีเขาตรวจ คุณภาพเนี่ยก็เลยเข้าใจว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่เรา เราคงทำเสื้อผ้าไม่ได้
ก็เลยเปลี่ยนแนว
ก็เลยแล้วเราชอบอะไร
อาถามตัวเองก่อน
เราชอบของแต่งบ้านนะคะ
อืม
เราชอบเราชอบการตกแต่งบ้าน
ครับ
เพราะเราซื้อหนังสือเกี่ยวกับบ้านเนี่ยมาตลอดแล้วก็อ่านทุกฉบับเนี่ยก็เอ๊ะเราต้องชอบอันนี้ ก็เลยมาทำของแต่งบ้านนะเริ่มจากการทอ
อาแล้วแล้วหลบปัญหายังไง
ก็วันนี้หัววันนี้หัวเราะได้นะคะแต่ตอนนั้นนี่เอ่อขอขออภัยนะคะเอาเท้าก่ายหน้าผาก <laughs> ไม่ใช่เอามือยังไม่พอ
ตอนนั้นเหตุการณ์อะไรครับพี่
ก็
ลดค่าเงินบาทหรือว่าอะไร
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องการตลาดค่ะ
ครับ
ที่วิกฤตทั้งหลายเนี่ยจะเป็นเรื่องการตลาดสมัยเริ่มต้นใหม่ๆก็คือหมุนเงินไม่ทัน
หมุนเงินไม่ทัน
อ่าเพราะว่าเงินทุนไม่พอ
ครับ
นะคะ พอระยะหลังมาก็เรื่อง
หมุนเงินไม่ทันทำยังไงครับ
ก็
แก้ไขปัญหายังไง
ยืมยืมแบงค์
หยิบยืม ยืมกู้แบงค์
<laughs> กู้แบงค์
ครับ
กู้แบงค์กู้ยืมเพื่อนบ้างมีเพื่อนดีๆนะคะก็โชคดีมีเพื่อนดีเขาให้ยืม
ครับ
นะคะ
แล้วตอนหลังที่บอกว่าเจออีก อันนี้แก้ปัญหา
ก็ก็เป็นเรื่องค่าเงินบาทบ้างนะคะอันนี้
ครับ
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีปัจจัยสองอย่างใช่ไหมคะคือปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอก
ครับ
ปัจจัยภายนอกนี่เราแก้เราทำอะไรไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เราก็ พยายามอึดเข้าไว้
รอเวลา
รอเวลา ส่วนปัจจัยภายในเนี่ยเราพยายามทำทุกอย่างที่ที่ให้เราดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาคุณภาพการพัฒนาคน
อืม
ต่างๆเหล่านี้ที่เราทำได้ข้างในเนี่ย
ครับ
อะไรที่ ครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำเราก็พยายามที่จะทำนะคะอย่างปัจจุบันเนี่ยเรื่องการออกแบบนะเมื่อก่อนน่ะ เเราใช้ เราขายของให้ชาวต่างชาติให้ฝรั่งนะคะพูดง่ายๆเราขายของให้ฝรั่ง การใช้พรมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมของคนไทยมันเป็นวัฒนธรรมของฝรั่งเราก็ ไปดูแบบเขามาก็ไปเรียนแบบเขามานะคะแต่ตอนหลังเนี่ย เรา กลับมาสู่ภายในของเราก็คือว่าเป็นคนเจียงใหม่นะคะเอาวัฒนธรรมของเจียงใหม่เนี่ย มาออกแบบ
มาผสมผสานกัน
ค่ะมามาเป็นแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็มาออกแบบนะคะ ก็ เหมือนว่าเราเริ่มเข้าไปหารากเหง้าของเราเองนะคะซึ่ง
ครับ
ถ้าเมื่อใดมันเป็นรากเหง้าของเราเนี่ยมันใช้ไม่หมด
อืม
มันเป็นสมบัติที่กินบะเซี่ยงนะคะ
มันเป็นทุนทางวัฒนธรรมอืม
กินบะเซี่ยงใช้ไม่หมดกินไม่หมดนะคะก็เอามาเอามาในการออกแบบนะคะ
ครับ ลูกค้ามาก
ทำแบรนด์ค่ะ
ทำแบรนด์
เราทำแบรนด์นะคะปัจจุบันมีคน carry แบรนด์ของบัวผัดลูกค้าที่อยู่ทาง เมืองนอกนะคะ
ครับ
เขาก็ carry แบรนด์ของบัวผัดเพราะว่าเราต้องการมีชื่อเสียงนะคะสร้างแบรนด์
ครับ
ทีนี้ การทำแบรนด์เนี่ย ในประเทศนะคะ วิธีการสร้างแบรนด์ต้องใช้สองอย่าง
ครับ
คือเวลาและเงิน
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ใช้เวลาและเงินซึ่งสองอันนี้มันจะผกผันกันถ้าเราใช้เวลา น้อยเราต้องลงเงินมากถ้าเราเราใช้เวลานานเราลงเงินน้อยทีนี้เราเป็นประเภทเงินน้อยใช่ไหมคะ
เงินเยอะ ครับ
เราใช้เวลานานเอ๊ะมีอะไรที่จะมาช่วย
อืม
ให้มันรวดเร็วกว่านั้นนะคะก็คือการ
ครับ
ทำตัวให้คนรู้จักโดยการ ส่ง ผลิตภัณฑ์เข้าประกวด
อ๋อ
นะคะ
ครับ
การส่งผลิตภัณฑ์เข้าประกวด ทางผู้ประกวดเนี่ยทางผู้จัดรางวัลเนี่ย หลายๆที่เขาก็ต้องการโปรโมทรางวัลเราก็จะถูกโปรโมทไปด้วย
ครับ ครับ
นะคะก็บัวผัดก็เป็นนักล่ารางวัลก็
มันใช้ช่องทางนี้ในการ
สำหรับ เอส เอ็ม อี
National Award
National Award เนี่ยก็คือว่า ละเอียดมากนะคะผู้พิจารณารางวัลละเอียดมากนะคะก็ดู
หมวดต่างๆในการพิจารณาใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าดูแต่ว่าสินค้านี้สวยก็ได้อย่างนี้ไม่ใช่เขาดูเรื่องกระบวนการที่เรา
อืม บริหารจัดการ
บริหารจัดการด้วยการตลาดด้วยอะไรใช่ไหมคะ
เรื่องทางบัญชี
ดูทุกอย่างเลย
เรื่องการบริหารทรัพยากรบุคคล
ค่ะซึ่งตัวเนี้ย มันเป็นเหมือนกระจกค่ะ
ครับ
มันเป็นกระจกส่องให้เรารู้ว่าที่เราว่าเราดีอะ
อืม
เราดีจริงไหมเราดีเราดีระดับไหน
จะเป็นการเช็ค
ค่ะ
เช็คว่าเรา
เราเป็นยังไงเราเราอยู่
เป็นยังไงด้วยนะ ครับ
ลำดับไหนของประเทศอันนี้มันได้ประโยชน์ส่วนนี้สำหรับการพัฒนาของเรานะคะ
ครับ
ส่วน อย่างอื่นๆก็เหมือนกันก็คือเป็นการสร้างแบรนด์ให้คนรู้จักมากขึ้นอย่างนี้ค่ะก็การที่บัวผัดได้รางวัลนี้มาก็ ก็เป็นการตรวจสอบว่าเราก็ นิดนึง มีนิดนึงดีดีพอสมควรอะไรยังไม่ดีที่สุดแต่ก็ดีพอสมควร ก็เรื่อง เอ อี ซี นี่มันเป็นเรื่องอนาคตนะเรื่องปัจจุบันเนี่ย ตลาดที่ผันผวนเพราะว่าลูกค้าเราเป็นฝรั่งใช่ไหมคะ
ครับ
การ เศรษฐกิจในอเมริกาเศรษฐกิจในยุโรปนะคะซึ่งมันไม่ดีเนี่ยเป็นกังวลมากกว่านะคะแต่
อืม
อันนี้ตอบรวมไปทั้ง เอ อี ซี ด้วยนะคะสิ่งที่เรากังวลน่ะมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เหมือนอย่างว่า สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
เราเราออกแบบก็ออกแบบไปนะคะเราก็พยายามออกแบบให้มันหลากหลายเข้าไว้หรือเอ่อเรื่องราคาให้มันสามารถตลาดรองรับได้ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็มีตลาดที่เป็นเรียกว่า niche market เนี่ยสามารถรองรับได้แต่ว่าก็ยังมองอยู่ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้สินค้ามันดูดีเหมือนเดิมแต่ราคาถูกลงมา เวลาเราออกแบบมาคือเราเคยเต็มที่อ่ะ
อืม
เราเคยเต็มที่นะคะมันเป็น maximize ใช่ไหมคะ
maximize
แล้วไปทำ minimize นี่ทำไม่ค่อยเป็นมันต้องมันต้องเทรนตัวเองก่อนก็พยายามทำอยู่แต่คิดว่านะคะ อันนี้อยากจะจะพูดให้หลายๆคนฟังว่า ปัญญาหรือความรู้ของเราเนี่ยนะคะ มันเปรียบเหมือนกับว่าเราเอาน้ำ เอาน้ำแข็งอะใส่ลงไปในแก้วเมื่อเราเอาน้ำแข็งใส่ลงไปในแก้วระยะหนึ่งเนี่ยก็จะมีน้ำมาเกาะอยู่รอบๆแก้วใช่ไหมคะอันนี้เปรียบประดุจเป็นปัญญาน้ำแข็งนี่เปรียบประดุจเป็นความรู้หรือความพยายามที่เราใส่เข้าไปนะคะถ้าตราบใดที่เราไม่หยุดใส่น้ำแข็งอะ
อืม
น้ำก็จะมาเกาะอยู่รอบๆแก้วเสมอนะคะจนมันก็ไหลหยดลงเป็นทางไปเลยนะคะ ก็ ตราบใดที่เรายังทำอยู่เราก็ไม่หมดหนทางนะคะเราไม่หมดหนทางเราก็จะมีหนทางต่อไปเรื่อยๆอันนี้เป็นสิ่งที่เตือนตัวเองแล้วก็อยากจะแชร์ให้ผู้อื่นทราบด้วยค่ะ